คลิปนี้นะครับเพื่อนๆผมจะพามาดูการเพาะถั่วงอกในแก้วครับ เป็นวิธีการเพาะถั่วงอกที่ง่ายมากๆเลยครับ ประมาณสามวันก็จะได้ถั่วงอกสวยๆแบบนี้ไปรับประทานครับ เราจะใช้แก้วโอ่งที่ใส่น้ำอัดลมเอามาเพาะถั่วงอกกันครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไปชมวิธีการทำกันเลยครับ นำเมล็ดถั่วเขียวมาแช่น้ำไว้หนึ่งคืนครับ แก้วโอ่งที่ใส่น้ำอัดลมเนี่ยนะครับ เราต้องเจาะรูรอบๆด้วยนะครับ ผ่านไปหนึ่งคืนเมล็ดถั่วเขียวก็จะพองประมาณนี้ครับ เอาเมล็ดถั่วเขียวใส่แก้วที่เราได้เจาะรูไว้ครับ ใส่ไม่ต้องเยอะครับ ใส่ปริมาณเท่าที่ผมใส่นะครับ จากนั้นครับเอาผ้าชุบน้ำคลุมครับ หรือเอาไปใส่กล่องหรือใส่ลังอะไรก็ได้ครับ ที่ปิดแล้วไม่โดนแสงครับ ผ่านไปหนึ่งคืนครับ รูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับ เอาออกมาให้น้ำหน่อยครับ น้ำเนี่ยผมให้แค่เวลาเดียวนะครับ ใจร้อนครับ ตอนเย็นแอบมาเปิดดูนิดนึงนะครับ อืม มันก็เหมือนจะเป็นถั่วงอกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ถั่วงอกของเราอายุประมาณสองวันกับอีกห้าชั่วโมงครับ ดูต้นมันเริ่มสวยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ นี่ก็จะได้ไซส์ประมาณนี้นะครับ จริงๆก็กินได้แล้วล่ะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ให้ครบสามวันแล้วกันนะครับ เราก็เอามาให้น้ำเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ ให้น้ำเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาไปใส่กล่องครับ ที่เราใส่กล่องเนี่ยเพื่อไม่ให้ถั่วงอกมันเจอแสงนะครับ ต้นมันจะได้ยืดได้ยาวเต็มที่ครับ มาเปิดกล่องกันครับ สามวันเต็มๆแล้วนะครับ ถั่วงอกของเราก็น่าจะพร้อมรับประทานได้แล้วนะครับ และนี่ก็เป็นถั่วงอกอายุประมาณสามวันนะครับ ดูสิครับคุณผู้ชมโตเต็มแก้วเลยครับ มาครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเปิดดูต้นถั่วงอกกันครับ ดูสิรูปร่างมันจะเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆชอบเอาถั่วงอกไปทำเมนูอะไรกันครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ มาดูแก้วที่สองต่อนะครับเพื่อนๆ อืม ผมว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับ ถึงต้นมันจะดูไม่อวบก็เหอะ แต่ว่าผมว่ามันก็โอเคครับ เพราะว่าผมให้น้ำต้นถั่วงอกในแค่เวลาเดียวเองครับ วันละครั้งครับ อืม แก้วที่สามก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเอาถั่วงอกไปล้างกันครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาไปให้แม่ทำกับข้าวต่อครับ วันนี้ผมกะจะให้แม่ผมทำผัดถั่วงอกกับเต้าหู้ให้ทานครับ ผมก็ได้ทำการล้างเอาเม็ดถั่วเขียวออกนะครับ ให้มันเหลือแต่ต้นถั่วงอกครับ วิธีการเพาะถั่วงอกด้วยวิธีนี้นะครับเพื่อนๆ เพาะง่ายมากๆเลยครับ สามวันก็ได้รับประทานแล้วครับ ย้ำกับเพื่อนๆอีกรอบครับ ถั่วงอกที่ผมเพาะเนี่ยนะครับ ผมให้น้ำแค่วันละครั้งครับ ให้ช่วงเย็นแค่ครั้งเดียวครับ ถ้าเพื่อนๆเอาไปทดลองทำตามกันนะครับ ผมแนะนำให้รดน้ำเช้าเย็นนะครับ เพราะว่าต้นเนี่ยมันจะอวบสวยใหญ่กว่านี้ครับ ได้เวลาใส่ถุงเอาไปให้แม่ผัดให้ทานแล้วนะครับ คุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แชร์เก็บเอาไว้ดูทีหลังได้นะครับ เอาไว้เป็นตัวอย่างการปลูกครับ อยากให้ผมทำคลิปการปลูกพืชตัวไหนนะครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ